สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ กับผม SonGamingCaster ใน Game Shovel Knight นี่น่าจะเป็น part ที่ 10 ไม่ก็ 11อะนะ <laughs> จำไม่ได้ไม่ได้ดูตลอด นะหลังจากที่เราได้ฆ่า ไอเปเปอร์ไนท์นะฮะ เราจะไปต่อเลย น่ะ นี่หอทอยแห่งการหลอกลวงฮะ ทางเข้าไปเลย นี่ โหเริ่มมานี่ก็บรรยากาศชวนครึ้มอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ย ปูม นี่เอาเงิน ไอ้ปลา อุ้ย นะ ไป ต้องรีบต้องรีบ อุ๊ ไม่ <coughs> ไม่ต้องตัดโอ้มี4 checkpoint อ่ะ เหมือนมีแค่3มาแหละ รู้แล้วว่ามีปลา ไม่ ไม่ อุ้ย มันไม่ถึงอ่ะ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วใช้ยังไงดี ดูไอเทมดีนะผมจะใช้ skill อีกอันหนึ่งอ่ะไอที่มันสามารถไปกลางอากาศได้เนี่ย โอ้โหเป๊ะเลย เกือบแล้ว เคลียร์เคลียร์ ตูมตูม โอ้ย โอ้โห นี่ไม่มีอะไรเชื่อถือได้เลย โอ้นี่ต้องขึ้นอย่างเดียว ชีวิตมันสนุกจนหยุดไม่ได้เลยอะ อุ๊ยตัวนี้ จำได้ละ โอ้ย มอบเมื่อกี้มีระเบิดนะ ฮู โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเจอของกินเฉย ไป จะไม่กลัว checkpoint แล้วจะทับลงมาละ งั้นขอ ไป <laughs> นี่คือเล่นอุ๊ย กระโดดได้ แล้วปลามันตายแล้วอ่ะอุ้ยมี เฮ้ย ไป ด่านนี้ยากพอสมควร แต่มันสู้ผมไม่ได้หรอก ผมโหดกว่า ผมใช้ดาบอุ้ย เฮ้ย ถึงแล้ว ไป ยากอ่ะ โอ้จะถึงไหมเนี่ย อุ้ย อ้ายโอ้โหเป๊ะมาก ตัวนี้เหรอ รอเลย skill ชาร์จฟันนี่โหดมาก อุ้ยเฉียวใช้เซ็งเลย นี่ตูมอุ้ยเดี๋ยว พุ่งทะยาน อุ้ยตัวใหม่ เราอะไรมันอยู่ตรงนู้น อุ้ย อ้าว อ๋อมันเป็นเหมือนมอนนะ อุ้มอุ้ม เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยหล่น ทางลัด จะมีตัวนั้นอีกวะ อุ้ย เฮ้ย มา อุ้ย เอาบ่ ของกิน เนาะ มีหล่นเองด้วยนะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ damage มันแรงซะเหลือเกิน โอ้เก็บไม่ได้ นี่พอใจแล้ว น่าจะมีของ วิระเบิด ฝั่งนี้มีปะ ของฝั่งเลย ไม่ชอบอย่างเงี้ยอุ้ย ไปแบบไม่หยุดเลย skill สมอ skill สมอเท่เสมอ มันไปยังไงอะ เอ้า โอ้ยาก ต้องดูพื้นที่มันมี ผ่านแล้วมันต้องดูที่ฝนที่ตกนะ โอ้โหมันดำซะเหลือเกิน เอ้า เอ้า โอ้โอกาสตายเยอะมาก ไอ้ตัวพัดลม ไปได้แต่ตรงนี้ นี่ไปได้แต่ตรงนี้ดูฝนดีๆนะฝนอันไหนกระแทกตรงไหนคือเราไปได้ บอสแล้วบอสนี่เตรียมลูกไฟเลย Black Knight Shovel Knight หยุดบ้าความบ้าของนายแล้วกลับไปเดี๋ยวนี้นี่คือโอกาสใช้ ฉันจะชนะเธอ Black Knight นายก็ได้ แต่ฉันจะผ่านนายไปให้ได้โอ้โห The Enchanted นะฮะ Black Knight นายต้องการที่จะ ป้องกันตึกนี้จนสุดท้ายที่จะ ตัดสินใจพวกเรา สู่พวกเรา ถึงแม้ว่านายอาจจะ ไม่รู้อะ นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะตอบว่าไม่ ดีมาก นี่ลองชิมพลังน้อยนิด ของสักอย่างอะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย Black Knight ฉันบอกให้นาย อยู่ห่างๆฉัน หูมันเพิ่ม พลังได้ด้วย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยไม่โดน อุ้ย โอ้โหมีปีก ตูมตบ ตูมอุ้ย อุ้ยอุ้ย damage มันเยอะซะเหลือเกิน โอ้โหมันเขาว่าแพ้อะผมว่าแพ้ อุ้ยอุ้ย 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 ตายแต่โอ้ โห โอ้โหสถิติไม่โดนฆ่าบอสตายตั้งแต่หลายๆ part ที่แล้วนี่เจ๊งหมด เราใช้ magic อันนี้ดีกว่า ดาบฟ้า อุ้ย อุ้ย volleyball นะฮะ อุ้ยตรงนี้ ตรงนี้ อุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิด อุ้ย damage มันเยอะ โอ้โห เลือดเยอะขนาดนี้ยังไม่ไหวอ่ะ มิว ticket แล้วก็หาไม่ได้แล้วอ่ะ บอสมันก็ เฮ้ย ตายแล้วรอบนึง อ๋อมันจะหัวเราะอ่ะ โอ้ยจะจำได้แล้วเนี่ย อุ้ย โอ้ อีกครั้งเดียว อุ้ย อุ้ยอีกครั้งเดียว อีกครั้งเดียวจริงๆ เฮ้ยได้แล้ว โอ้เลือดดูเลือดโอ้โห ไม่เหลือเลย ขอ meal ticket เถอะขอร้อง เอา นี่นายมาไกลเกินไปแล้ว แต่ฉันต้องหยุดนายให้ได้ ถึงแม้ว่านายจะถูกแต่ นายก็จะทำให้นายแพ้ แต่ฉันไม่สามารถเชื่อในความหวังได้อีกต่อไป แต่ตอนนี้ ฉัน จะต้อง ช่วยใคร ช่วย ฉันจะแล้วใครจะช่วยฉันไง ถึงแม้ว่าฉันจะพาเธอกลับมา ฉันไม่มีความพยายามที่จะทำอะไรเลยตอนนี้ พลังของเธอนั้นแข็งแกร่งมาก ฉันไม่มีความกล้าพอ ไปแค่อย่าทำร้ายเธอ หรือ นายอาจจะให้คำตอบฉัน โห โหดมาก ทางเข้าเอ้ยอยากตบหัวสักทีนึง มี สู้บอสตัวนี้มีกิจกรรม volleyball ด้วย ต่อไปก็คลิปหน้าก็จะน่าจะจบแล้วนะฮะขอบคุณที่ติดตามนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็ไม่นานนะเดี๋ยวรออัปโหลดก่อน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบกด Like ถ้าใช่กด Subscribe นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ